หวานอ่ะ
ขอดูก่อนว่ามันติดตลอดไหม
ตลกอ่ะ เด็กน้อย
189 บาท เขาบอก
โอเค
วันนี้เพื่อนๆเมามันกันไหมอะ
จบ
มากอย่าว่าแต่เพื่อนๆเลยข้างหลังก็เมามันมาก
ใช่
ซื้อหมดไปหลายพันแล้วบุ๋มเจ๊อะ
ถ้าไม่มีไม่ได้ค่ะอิสลามหนูไม่แน่ใจหนูไม่ confirm
ลองไปชิมดูเนาะ บายบ
เดี๋ยว
หมดตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้
าย
เรา
ฉันมาไลฟ์มะรืนฉันมาไลฟ์อีกเธอไม่ต้องหมดตัวเดี๋ยวเธอมาดูเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้บุ๋มหาของ
โอเค
มาไลฟ์กับเพื่อนๆอีกนะ
ขอบคุณนะครับ
สนุกไหมอ่ะ <laughs> ของเยอะมาก
ชอบไหมแบบเนี้ย
เออ
ตอนแรกนึกว่า ตอนแรกนึกว่าอะไรไม่รู้ที่จะมา
ต้องถามเพื่อนๆว่าชอบไหมอ่ะของเยอะๆแบบเนี้ยเราจะได้ไปหาของมาให้
โอเคบายบายครับ
เขาบอกสนุก แต่คนขายใกล้สิ้นละ
ไป บายขอบคุณนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
ใครอยู่เอาของอยู่ในตะกร้าก็จ่ายเงินเพิ่มไปเลยนะสาวบ๊ายบาย เผื่อเขาหมดโปร